बुद्धं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं
ตอนที่
गच्छामि।
4 ลักขณปริคคาหกปริวรรต ลักษณะของผู้เป็นพระมหาบุรุษ 32 ประการ เนื้อความย่อ พระโพธิสัตว์ประสูติแล้ว หมู่เทพพยดาในดาวดึงส์ชื่นชมโสมนัสกันทั่วหน้าว่า บัดนี้พระราชโอรสของพระเจ้ากรุงกบิลพัสจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราจะได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้ว ได้ร่วมกันโบกผ้าทิพย์ เล่นมหรสพเป็นเครื่องสักการะทั่วเทวโลก กาลเทวินดาบส ผู้สำเร็จสมาบัติ 8 และอภิญญา เป็นพระอาจารย์ประจำตระกูลสักยะ พักผ่อนกลางวันอยู่ในดาวดึงส์ ได้ยินคำสาธุการของหมู่เทพแล้ว ก็ลงจากสวรรค์เข้าเฝ้าทูลถามพระเจ้าสุโธทนะว่า พระราชบุตรประสูติแล้วหรือ แล้วทูลขอชมพระราชกุมารน้อย พระราชาให้นำพระกุมารออกมาและจะให้พระกุมารไหว้พระดาบส แต่แล้วก็เกิดเหตุอัศจรรย์ คือพระบาททั้งคู่ของพระกุมารไปปรากฏอยู่เหนือชฎา ดาบสรู้ว่าไม่ควรจะยังตนให้พินาศจึงคุกเข่ากระทำอัญชลีที่พระบาทพระราชกุมาร แล้วใช้ญาณคำนึงอนาคต ก็พบว่าพระราชกุมารจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน จึงหัวเราะ เมื่อคำนึงต่อก็พบว่าตนเองจะหมดอายุขัยก่อน ไม่มีโอกาสเห็นพระพุทธเจ้า จึงร้องไห้ ถึงกระนั้น พระดาบสก็นึกถึงหลานชายคือนาลกะ บุตรของน้องสาว ซึ่งมีโอกาสจะได้พบเห็นพระพุทธเจ้าแทนตน จึงไปบอกข่าวและให้เขาบวชรอข่าวตรัสรู้ หลานชายเชื่อฟังลุงดาบส ปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ บวชอุทิศท่านผู้เป็นอุดมบุคคลในโลก จากนั้นเข้าไปเจริญสมณธรรมในป่าหิมพานต์ เมื่อพระโพธิสัตว์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว นาลกะได้ยินข่าว จึงเข้าเฝ้าทูลถามโมยนัยปฏิบัติ พระพุทธเจ้าตรัสตอบข้อปฏิบัติของมุนี แล้วเขาสำเร็จพระอรหันต์ ประสูติได้5 วัน พระเจ้าสุทโธทนะทรงให้เชิญพราหมณ์108 คน ผู้จบไตรเพทและเวทางคศาสตร์ มาบริโภคมธุปายาส จากนั้นคัดเลือกได้พราหมณ์8 คน ผู้มีคุณวิทยากว่าหมู่พราหมณ์นั้น ให้ดูพระมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ เพื่อทำนายว่าผู้มีพระลักษณะเช่นนี้จะมีความเป็นไปอย่างไร พราหมณ์8นั้นดูพระลักษณะครบแล้ว มี7 คน ยกนิ้ว2 นิ้วทำนายว่า หากอยู่ครองเรือนจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หากออกบวชจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีเพียงโกณฑัญญพราหมณ์ผู้มีปัญญามาก เป็นปัจฉิมภวิกษัตริย์เพียงคนเดียว ยกขึ้นนิ้วเดียว ทำนายว่าจะทรงออกบวชแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।